สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินกันเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินปลานิลทอด ปลานิลทอดจ้า โซ่ก่อน ปลานิลทอด กินฮ้อนๆ มื้อนี้กินกับแจ่วเป็นน้ำจ้า เฮ็ดแจ่วน้ำแบบว่าแจ่วน้ำปลา ใส่พริก ใส่บักนาว ขาดบ่ได้ มื้อนี้กินกับข้าวเหนียว <laughs> กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า มาจ้า มาแซ่บนำกัน ใส่มือเลยจ้า กินข้าวเหนียว โอ้ย จิ้มแจ่ว แจ่วน้ำจ้า มื้อนี้มีแต่ผักสลัดเด้อจ้า กินกับแกล้ม กินกับแกล้มปลาทอด โอ้ย แจ่วแซ่บๆ จ้า มื้อนี้กำลังดีเลย นัวกำลังดี เค็ม เปรี้ยว ลงโตจ้ะ ปลากะกรอบนอกนุ่มในจ้ะ มื้อนี้ แซ่บ แซ่บจ้า บ่มีบักแตงจ้ะ มื้อนี้ที่จริงมักกินบักแตง ปลาทอด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ปลาฮ้อนๆ แซ่บจ้า เนื้อปลาหวานหวานจ้ะ เนื้อปลา กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเด้อจ้า ปลาทอด บางคนมันก็มักกินกับข้าวสวยข้าวเจ้าเนาะจ้า อยากสิบอกว่ากินกับข้าวเหนียวก็เป็น the best ได้คือกันจ้า โอ้ยแซ่บจ้ะ โอ้ ฮ้อน ฮ้อนมือจ้า ปลาฮ้อน ตามด้วยข้าวเหนียวจ้า โอ้ย แซ่บจ้า เอาละจ้า คลิปกินปลาทอด อุ้ย แซ่บหลายจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ กินบ่สุภาพก็ขออภัยนำเด้อจ้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้เด้อจ้า ไปละจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ